วันนี้เวลา 8:54 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 วิทยาลัยการอาชีวศึกษาปทุมธานี อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากสถาบันการศึกษาอาชีวศึกษา ประจำปีการศึกษา 2562 ถึง 2563 เป็นวันแรก ในภาคเช้า พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการอาชีวศึกษา ประจำปีการศึกษา 2562 จำนวน 1,081 คน สถาบันการอาชีวศึกษา เป็นสถาบันอุดมศึกษาด้านวิชาชีพและเทคโนโลยี สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ มี 23 สถาบัน จัดการศึกษาระดับปริญญาตรี สายเทคโนโลยีหรือสายปฏิบัติการ ดำเนินกิจการตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา โดยพัฒนาหลักสูตรที่ทันสมัยตามความต้องการกำลังคนในพื้นที่ให้สอดคล้องกับอุตสาหกรรมและกลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพื่ออนาคตของประเทศ โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า ในการทำงานนั้นต้องอาศัยความรู้สองส่วน ส่วนหนึ่งคือความรู้ตามสาขาวิชาที่เล่าเรียนมา อีกส่วนหนึ่งคือความรอบรู้ อันหมายถึงความรู้ที่กว้างขวางออกไปหลากหลายสาขา ทันกาลและทันโลก ความรู้สองส่วนนี้เมื่อใช้ประกอบกันจะเพิ่มพูนความสามารถในการปฏิบัติงานของแต่ละคนได้อย่างมาก แต่หากใช้เพียงส่วนใดส่วนหนึ่ง งานที่ทำก็อาจบกพร่องเสียหาย ยากที่จะสำเร็จผลอย่างมีประสิทธิภาพได้ จึงขอให้บัณฑิตพยายามฝึกฝนพัฒนาตนเองให้เป็นผู้ถึงพร้อม ทั้งด้วยความรู้และความรอบรู้ จะได้สามารถประกอบกิจการงานให้บรรลุผลเป็นประโยชน์แก่ตน แก่ส่วนรวมได้สืบไป ในภาคบ่าย พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการอาชีวศึกษาประจำปีการศึกษา 2563 จำนวน 2,262 คน พร้อมทั้งพระราชทานพระราโชวาทมีใจความตอนหนึ่งว่า การที่บัณฑิตได้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันอุดมศึกษานั้น มีความสำคัญต่อประเทศชาติอย่างมาก เพราะจะมีทรัพยากรบุคคลที่มีความรู้สูงเพิ่มขึ้นอีกจำนวนมาก มาช่วยกันสร้างสรรค์ประโยชน์และความเจริญก้าวหน้าให้แก่บ้านเมือง บัณฑิตทุกคนจึงต้องควรตระหนักถึงความสำคัญในข้อนี้ แล้วตั้งใจนำความรู้ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมาไปใช้ประกอบอาชีพการงานให้สำเร็จผลเป็นประโยชน์แก่ตนเองและส่วนรวม พร้อมทั้งหมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม และสร้างเสริมเพิ่มพูนประสบการณ์อยู่เสมอ เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกและความก้าวหน้าของวิทยาการต่างๆ หากบัณฑิตประพฤติตนปฏิบัติงานให้ได้ดังนี้ แต่ละคนก็จะเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่า ผู้ถึงพร้อมด้วยความรู้ความสามารถที่จะนำพาตนเองและชาติบ้านเมืองไปสู่ความเจริญมั่นคงได้อย่างแท้จริง